ผมถามนี้หนึ่งนะท่านผู้ชมครับอยู่เรื่องของซปเปอร์คอมเนี่ยนะเออหลายๆคนก็มาถามว่าไอ้ซปเปอร์คอมเนี่ย <laughs> มันมันยังไงมันคืออะไรเราก็จะสังเกตนะครับว่าก่อนหน้าที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยนะฮะมันจะมีเรื่องราวของซปเปอร์คอมเนี่ยนะ<ช>ออกมาทํานายอย่างนู้นอย่างนี้นะถามว่าไอ้ซปเปอร์คอมเนี่ยเขาก็ยังไงเขาก็จะรวบรวมเอาบรรดาผลงานของแต่ละทีมนะ เอาเดีอาดีดมาก่อนนะครับคือเป็นเป็นรากฐานเป็นฐานก่อนเลยว่าเนี่ยฐานของทีมนี้ทีมเอเอาว่าเอาทีมไทย,ย่าดีกว่าเอาง่ายๆอ่าย้อนหลังกลับไปประมาณสามถึงีปีหรือห้าปีอ่ะเป็นยังไงบ้างนะแล้วผลงานในรายการนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเขาถึงทำนายออกมานะครับซึ่งก่อนหน้าที่ซูเปอร์คอมเนี่ยเขาจะเห็นในเกมแรกเนี่ยเขาโอเคก็ทำนายมาดูตามสถิติต่างๆวัดกันตามสถิติแต่เมื่อ มีการเห็นโฟมการเล่นในแต่ละทีมแล้วนะฮะในนัดแรกไปแล้วเนี่ยนะครับเริ่มที่จะมีข้อมูลมากขึ้นแหละนะมันมีข้อมูลมากขึ้นแล้วสลับซูเปอร์คอมมันก็ทำนายเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากที่ว่าไทยในตอนนั้นอันดับที่เราอันดับไม่ค่อยดีแหละสิบเก้าลูเหรถ้าผมจำไม่ผิดเป็นสิบเจ็ดสิบแปดนั่นแหละแต่ว่าในตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหยขยับพรวดเลยหลังจากที่เราเอาชนะ ทีดมาได้ขีดยิ่งฐานได้สองสูงนะครับทำให้ซูเปอร์คัพตอนนี้มันเริ่มได้มีข้อมูลมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนใจมากขึ้นนะต่อนั้นใช่นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนผู้บริโภคกิกเราก็จะได้ยินข่าวกันเป็นประจำนะที่นะฮะอย่างแมนซิตี้สะดุดนะซูเปอร์คัพเปลี่ยนแล้วให้ลิเวอร์พูลมีแต่ข้อแชมป์อย่างเงี้ยอย่างลิเวอร์พูลสะดุดเนี่ยอ่าให้อาร์เซนอลอย่างเงี้ยนะฮะคือมันเป็นอย่างนี้ไปตลอดซึ่งถามว่ามันชัวร์ไหมมันก็ ไม่ถึงขั้นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตอนแรกอ่ะพี่แบนด์ถามคุณรู้จักซุปเปอร์คอมไหมเราก็กะจะแซวว่าแบบหมอดูท่านหนึ่งแต่ว่าดูไปตามคอมเมนต์นะใช่ อ่ะทีมนะพอเราก็ทำโฮมแล้วนะก็ทำโฮแบบออกแนวกมเลี้ยงหน่อยดูสิโฮข้จีมากเลยอ่ะตั้งหัวข้อว่าคุณคิดว่าทีมใดจะชนะนะแต่ว่าข้อหนึ่งเขาตั้งว่าช้างศึกกินนิ่มโอมานนี่นะคะข้อสองช้างศึกจะเจ้ากับโอมานข้อสามโอมานเชิญวิวช้างศึกเอออันนี้ขอบพอเข้าใจได้แต่ข้อสี่มายังไงคะเนี่ยหงบุกอัดบอลมัดเออใครที่เป็นแฟนหงแดงลิเวอร์พูลอ่ะ ขอโหวตให้สองสองข้อได้ไหม<ช>ข้อหนึ่งกับข้อสี่ได้ไหมเลยทํานองนี้หรือเปล่านั่นแหละคะ่ะอ,อยากจะโหวตสองข้อเหมือนกันเออทีมงานมีแฟนกีฬาท่านหนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่าไม่ไม่ดังครับนะ,ะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่ของใครนะฮะะเดี๋ยวลองเช็คดูหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าไปนะฮะอ่ะ,ะไปเข้ากันที่เนื้อหานะครับอย่างที่พี่แบรได้เดรียนได้ทราบนะครับว่าซูเปอร์คอมเนี่ยเขาฟันธงนะว่าทีมช้างศึกเนี่ยจะทะลุเข้าสู่รอบน้องเอาท์นะครับออฟต้านะครับ บริษัทสติด้านฟุตบอลชั้นนาของโลกทําการวิเคราะห์ข้อมูลความเป็นไปได้ในฟุตบอลเอเชียนคัพ2023ใหม่ทั้งหมดหลังจากที่ผ่านเกมกันในขั้นแรกของรอบแรกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะฮะปรากฏว่าทีมช้างศึกที่เดิมทีเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์หรือว่ารอบ16ทีมสุดท้าย52.1ขยับขึ้นเป็น92.5อกือบ100นะครับคปลุ้นเลยใช่นะครับ ออปตาใช้ซูเปอร์คอมนะครับคำนวณความน่าจะเป็นล่าสุดในปรากฏว่าไทยถูกมองว่ามีโอกาสเข้ารอบในฐานะอันดับสองนะ42เปอร์เซ็นตะฮะตามมาด้วยการจบอันดับ3อยู่ที่36.2นะครับและโอกาสเป็นแชมป์กลุ่ม18.3โอกาสที่จบอันดับที่4หรือว่าตกรอบมีเพียงแค่ 3.5%มจุาเปอนตท่านั้นนั่นหมายเพราะว่าเขามั่นใจว่าเราเข้ารอบน็อกเอาแน่ๆ<ช>นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ไม่อยากเหลือนะอและไม่อยากให้แฟนบอลไว้วางใจงอะไรเพราะการทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในสนามใช่นะฮะเนี่ยซูเปอร์คอมเขายาังวิเคราะห์อีกนะครับว่าโอกาสที่จะเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายมากที่สุดข,ของกลุ่มเอฟเนี่ยนะฮะยังคงเป็นซาอุดิอาระเบียนะครับที่เป็นทีมเต็งของกลุ่มซึ่งเอาชนะในเกมแรกมาได้นะครับแม้ว่าจะเป็นชัยชนะที่เสียวเฉียดนะครับแต่ซาออุดิาระเเบีียยน่ มีโอกาสที่จะเข้ารอบถึง98.9%เลยนะครับขณะที่โอมานเนี่ยอยู่อันดับ3นะครับ68.7%นะครับเขาอมองว่าไทยเราตอนนี้มีโอกาสเข้ารอบนักเอาต์มากกว่าโอมานได้ซ้ำไปนะครับนอกจากนี้เดิมทีที่ทีมกีฬาไทยถูกมองว่ามีโอกาสเป็นแชมป์0.4%แต่หลังจากจบเกมแรกเนี่ยนะครับขยับขึ้นนะมีโอกาสคว้าแชมป์เอเชียนคัพ0.9%นะครับหรือเป็นเต็ง11จากทั้งหมด24ทีม Oh. เดิมทีเนี่ยนะฮะเราเป็นเต็งน่าจะ17 uh. นะฮะเขาให้เราเนี่ยมีโอกาสควา้าแชมป์น้อยกว่บเบาเวียดนามในซ้ำไปใช่อเออนะฮะอันนี้คือสื่อออฟตาเขาวิเคราะห์ไปแบบนี้ะนะครับตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็นเต็ง11นั่นน่ะสินะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าทีมทีมในย่านของอาเซียนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสทีมนะฮะแพ้ไปซะ3ชนะ1เท่านั้นเองซึ่งหนึ่งเดียวก็คือทีมชาติไทย นะแต่ทั้งนี้ทั้งน yeah. ั้นเนี่ยนะเขาก็มองว่าเราเนี่ยเจอยังเจอเงินไม่หนักมากไงอย่างอินโดนีเซียเขาเจออิรักอย่างยิป่อาเวียดนามเจอเยอรมันญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาเลเซียเขาเจอจอร์แดนนะครับดังนั้นเนี่ยนะเกมที่2ที่เจอโอมานเนี่ยมันจะเป็นบทพิสูจน์ที่สําคัญอีกหนึ่งครั้งของ ทีมช้างสุดชุดนี้นะครับใช่ค่ะ,ะก็พิสูจน์หลายๆอย่างแหละทั้งในเรื่องของความพร้อมทั้งกําลังใจแทคติกต่างๆเองซึ่งแน่นอนค่ะอิชิอิที่เพิ่งเข้ามาคุมต้องบอกว่ารายการนี้ก็เป็นรายการแรกที่เป็นแบบว่าเมเจอร์ใช่รายการอย่างเป็นทางการรายการใหญ่เนี่ยเขาก็ถือว่าทําผลงานได้ดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีการเก็บรายละเอียดเยอะมากทกําการบ้านหนักมากเพราะฉะนั้นเกมกับโอมานก็ พอจะวางใจได้อยู่ยก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะยิ่งแล้วเนี่ยผมก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าไอ้รายการลักษณะแบบนี้นะครับแฟนบอลจะตาไปเชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยมากน้อยขนาดไหนอย่างเกมแรกในเกมแรกเนี่ยต้องต้องยอมรับนะครับว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ที่ไปเชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยนะฮะก็ส่วนใหญ่นี่จะทํางานที่ในในย่านของตะวันออกกลางอยู่แล้วทํางานในกาต้านี่แหละว่างานเถอะนะครับก็มีคนไทยอยู่เยอะนะ เขาก็ตามมีเชียร์กันเยอะนะครับก็หวังว่าเกมในนัดที่ที่ที่จะเจอกับโอมานในวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะหวังว่าจะมีแฟนบอลทีมชาติไทยที่ที่ทำงานอยู่ในย่านตะวันออกกลางนะไปดูกันเยอะเพราะว่าวันนั้นเันวันอาทิตย์อย่างวันหยุดไงใช่ใชครับแล,และที่สำคัญกระแสดีด้วยนะที่แบงค์นะครับ<ม>กระแสดีและทีมแมไทยชุดนี้เล่นได้ค่อนข้างที่จะมีทรงอ่าฮะเออนะคือเล่นได้สนุกแบบเนี้ยผมเชื่อว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยนะฮะ น่าจะมีคนไทยไปเชียร์ที่สนามก็น่าจะเยอะกว่าเกมแรกแหละและที่สำคัญเนี่ยนะครับคนดูถ่ายทอดสดในเมืองไทยเนี่ยน่าจะเยอะด้วยใช่นะฮะวันนั้นนเราเดติ้งทางพีพีทีวีแล้วก็ทีสปอร์ตดีด้วยนะวันนั้นเนี่ยดีแล้วก็สูงลชู พุ่งกระฉูดเขาบอกว่าเป็นล้านล้านคนอ่ะแล้วก็เขาบอกว่ารายการในช่วงการถ่ายทอดสดในเกมเนี้ยคือพุ่งสองกว่ากว่านะเลตติ้งอ,อ่ะคือดีที่สุดของวันของพีพีทีวีเลยใช่ไม่ธรรมดานะครับนะคะอ่ะ,อะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรื่องราวของธีรพรกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับซึ่งเจ<ถ>้า<ถ>ตัวจะลงสนามให้กับทีมชาติไทยเป็นนัดที่100นะแข่งขึ้นกับอมานนะครับล่าส<ถ>ุด<ถ>เนี่ยมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล้ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนอกสนามทุกอย่าง ล่าสุดเนี่ยฝากเสื้อทีมไทยหทึ่ง0้นัดมาร่วมยินดีกับเทีรรทรบุญมาทันหรือว่าโขอุ้มนะครับอ๋อเสื้อเขาที่จะสกรีนตัวเลข100ใช่นี่แหละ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 นะฮะหลังกำลังจะลงสนามกับทัพช้างศึกเป็นนัดที่100นะครับในเกมที่จะเจอกับโอมานในวันอาทิตย์นี้นะครับดาวเตะวัย3ปีเพิ่งเล่นให้กับทีมไทยนัดที่99ไปหมาดๆในเกมที่ช่วยให้ทัพช้างศึกเนี่ยเอาชนะคีกิสานไป2 .0 ต่อนนะครับซึ่ง ในเกมที่เจอกับโอมานถ้าทีเราทอนได้ลงซึ่งดูแล้วเนี่ยก็น่าจะได้ลงแลยแหละเป็นตันทีนะครับถ้าหากว่าไม่บาดเจ็บซะก่อนนะครับก็จะเป็นนักเตะไทยคนที่6นะครับที่รับใช้ชาติ100แมตช์ขึ้นไปนะฮะต่อจากเดอร์ตุกปีของผิวอ่อนซิโก้เกีติสักเสนาเมืองนะครับทศตะวันศรีปาน ดาสกอของเหลาและทีรศราป์แดงดาหาเป็นนัดที่100ที่รับใช้ชาติเล่นให้กับทีมชาติคือนักเตะที่จะรับใช้ชาติได้100แมตช์ขึ้นไปได้เนี่ยคนนั้นนะต้องมีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาจริงๆนะถูกต้องอม,มันไม่ง่ายนะที่จะรักษาฟอร์มการเล่นที่ต่อเนื่องนะครับจนได้รับโอกาสให้รับใช้ชาติถึง1 0ึงแมตช์ขึ้นไปหายากนะหายาก,ากหายากมากนะครับซึ่งคุณวนวลทันเนี่ยก็ได้กล่าวถึงทีลทคนเหมือนกันนะครับว่า รู้จักกันมานานและมีโอกาสทํางานร่วมกันไม่แปลกเลยว่าทําไมทีรทรถึงยืงระยะเป็นแกนหลักให้กับทีมชาติได้มาเกินกว่า10ปีนะครับเพราะนอกจากคุณภาพฝีเท้าแล้วอุ้มยังเป็นนักกีฬาตัวอย่างที่มีความเป็นมืออาชีพและระเบียบวินัยสูงจนเป็นที่ยอมรับของทุกคนดังนั้นเนี่ยนะครับจึงอยากส่งเสื้อตัวนี้มาร่วมแสดงความยินดีอย่างน้อยเพื่อเป็นที่ระลึกและเป็นเกียรติและเป็นความทรงจาร่วมกันนะครับที่สําคัญนะครับเชื่อว่านี่เป็นสิ่งเล็กน้อยมากกับในฐานะนักกีฬาคนหนึ่งที่มุ่งมั่นททุ่มเ และเสียสละเพื่อทีมชาติไทยมาโดยตลอดทางนี้ก็หวังว่าอุ้มจะยังเป็นหนึ่งในกําลังสําคัญของทีมต่อไปและพาทีมชาติไทยประสบความสําเร็จตามเป้าหมายในเอเชยนคัพในครั้งนี้ใช่นะคะก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งดีๆที่มีให้กันคือมาดมแป้งเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีจริงๆนะเป็นคนที่แบบเหมือนคอยสนับสนุนอย่างเงี้ยอย่างเรื่องของการกีฬาต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ว่าต้องมานั่งรู้แท็ติกแท็กติกหรืออะไรแต่ว่าเป็นคนดูนอกสนามทุกเรื่อง คือเธอทำกันบ้านเธอทำกันบ้านมาดีนะอือต้องบอกว่ามันน้อยคนนักที่จะรู้ว่าธีรทรจะลงเล่นครบหนึ่งรยมัด100ยนัดในนที่ีๆบนี้นะครับเออนะเธอทำกันบ้านมาดีแล้วก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็จริงแต่ผมมองว่าพอธีรทรได้รับเสื้อตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้เขาวิ่งเต็มที่สู้เลยนะครับมีคุณค่าทางจิตใจนะไอ้เสื้อแบบเนี้ยท่านผู้ชมครับนะฮะ มันไม่ใช่ว่าจะจะได้กันง่ายๆนะครับถ้าว่าถ้าไม่เก่งจริงไม่เจ๋งจริงนะฮะไม่มีทางที่จะมาถึงขั้นนี้ได้นะครับแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยเล่นมาเนี่ยนะร้อยนัดในนามของทีมชาติเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกว่าเขาก็ต้องมีดีในตัวของเขาเองนะครับและได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับและได้เสื้อตัวนี้ก่อนหน้าที่จะทําการแข่งขันนะฮะอย่างที่น้องต่อบอกนะฮะว่ามันจะทําให กำลังใจอะไรต่างๆ<ช>เนี่ย<ช>นะ<ช>มัน<ช>มันโอ้ยพุ่งกันอีกเพียบเลย<ช>นะครับ<ช> แต่อยางไรก็ตามทีนะฮะก็ในนัดที่แล้วเนี่ยโกอุ้มเขาโดนใบเหลืองไปแล้วนะฮะนัดนี้โอเคแม้ว่าจะทุ่มเทอย่างไรก็ตามทีนะฮะเทฟเซฟตัวเองสหน่อยก็ดีเหมือนกันใช่ต้องระวังนิดนึงนะคะอเออแต่ก็เนี่ยแหละหวังว่านะพอมีแมตชนี้ใช่ไหมที่เจอโอมานแมตท,ที่100หลัง<ะ>จากนี้ก็จะมีอีก 101, ทท100 1 0 1 1 0 1หนะเ<ะ>จอซาอุใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเข้ารอบอีกก็เป็นแมตท,ที่ร2อ <laughs> <laughs> ดูจากสภาพร่างกายดูจากฝีเท้าแล้วก็มีโอกาสนะที่จะเล่นไปจนถึง 150ยแมตช์ใช่ไปไม่ได้นะแต่เพไม่เล่นนายเออนะฮะก็ถ้าถ้ายังรักษาสภาพร่างกายดีๆก็มีโอกาสนะสำหรับผมใช่คิดว่าเขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะฮะนอกจากนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทัพช้างศึกของเราเนี่ยก็ได้รับเกียรตินะจากคุณศิระสว่างศิลป์นะครับเอกอัครราชทูตนักุงโดฮารัตการ์ตานะครับและคณะได้มีการเลี้ยงอาหารข้าแก่นักฟุตบอลทีมชาติไทยณร้านพอบิคคาน่าโรงแรมดูสิตโดฮาประเทศกาตาร์ นะครับสำหรับผลงานที่ท่าช้างศึกเอาชนะคิกิสถหาได้ในเกมระดเดิมเอเชียนคัพเนี่ยนะครับสองต่อศูนย์รับกับว้าสามแต้มแรกมาครองได้สําเร็จเนี่ย <konuş> คุณศิราสว่างศินป์ก็ได้กล่าวว่าจากผลงานที่ผ่านมาทีมที่ไทยทาได้ดีมากนะครับแม้ว่าคู่แข่งจะมีอันดับโลกที่สูงกว่าไทยถือเป็นงานที่ท้าทายดังนั้นเนี่ยนะครับผมขอแสดงความเชื่อมั่นในตัวโคชมาซาทดะอิชิว่าเกมต่อไปเราต้องทําได้ดีเช่นกันนะครับแมตต์ต่อไปสําคัญมากนะครับ โดยจะต้องลงสนามเจอกับโอมานในวันอาทิตย์นี้อย่างที่ทุกท่านได้ทราบดีว่าเป็นงานยากผมขอเอาใจช่วยให้ทีมชาติไทยทําหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่และได้ผลการในขันที่น่าพอใจรวมถึงฝากแฟนบอลชาวไทยทุกท่านร่วมส่งกาลังใจมาเชียร์ทีมชาติไทยให้ประสบความสําเร็จในแมชนี้นะฮะกองทัพต้องเลือดได้พองนะได้ทานอาหารไทยแบบนี้เนี่ยก็โอ้โหมันช่อได้เยอะนะพี่แบนพี่แบนได้ทับข่าว่างประเทศนามเมื่อก,ก่อนเนี่ยก็น่าจะรู้ดีว่าการไปอยู่ต่างแดนแบบเนี้ยถ้าขาดอาหารไทยไปแค่วันสองวันก็พอ มโอ้โห,น,หนั่น,นั่นสินะฮะนี่คือได้รับประทานอาหารไทยเนี่ยแทบจะทุกมื้อเลยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะก่อนหน้าที่ไอ้ไอ้ทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่มเนี่ยผมอยากจะอยากจะให้มีแคมเปญลักษณะที่ว่าแฟนบอลทีมชาติไทยทุกคนอ่ะคือมาเซ็นเซ็นชื่ออะไรที่ที่ธงชาติหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ ส่งไปให้กับบรรดานักเตะทีมชาติไทยคือนี่คือพลังอย่างหนึ่งในการที่จะกระตุ้นหรือว่าให้กบบาลังใจบรรดานักเตะทีมชาติไทยเนี่ยว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ต่อสู้เพียงแค่คุณเดียวนะยังมีเบื้องหลังนะฮะยังมีคนหนุนหลังคุณในอีกเป็นล,ล้านๆคนในการที่จะสนับสนุนคุณ,คณในการสู้ในทัวร์นาเมนต์นี้โอ้โหเรีเยกว่าติดให้เห็นเลยว่าติดธงยาวเลยเอางี้ดีกว่านะครับเบรล,ลเซ็สของทีมชาติไทยนะเวลาคุณเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย มันมันมันมีพลังแฝง้ะต่อนะมีพลังแฝงครับฟังที่พี่แบนพูดก็รู้แล้วล่ะว่าถ้าคือคนเขียนอะส่งพลังไปนะดรืยอความปรารถนาดีส่งไปว่าฉันพร้อมซัพพอร์ตคุณคนเห็นนะไม่รับได้ไงเนี่ยใช่ไหมนะค่ะนะฮะไปดูกันที่การฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับก่อนที่นักเตะทีมไทยจะมาทานอาหารค่ำเนี่ยนะครับก็ได้มีการฝึกซ้อมนะอิทีก็คงซ้อมเข้มเหมือนเดิมนะครับก็ เ,เขาจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มพลังกำลังนะครับเพราะ <ừ m. S 2> ว่าการเจอกับอมาเน่แ <ừ m. S 2> น่นอนเขาว่าแรงประทะมันจะต้องหนักกว่าแบบที่เจอกับทีกิสถานแน่นอนนะครับแล้วก็ข้อบกพร่องที่เห็นจากในเกมแรกที่เจอท,ท,อทิกิสถานเนี่ยการรับส่งบอลของเราเนะมันยังไม่ชัวร์ <ừ m. S 2> สักเท่าไหรนะ่ <ừ m. S 2> นักโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเอาบอลของคู่เซนเตอร์ <ừ m. S 2> นะครับอเอ,ลอเลยียสเนี่ยโอ้โหบอลมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเสียแล้วก็พอเสียปุ๊บเลาทำให้ผู้แข่งเขาตัดบอลได้แล้วก็ใช่นะฮะทำให้ผู้แข่งเขามีรู้ที่จที่จะไป้ประตูไงที่อถ่าเขาก็ตัดทางเราได้เหมือนกันนะผมผมคิดว่าโอมานเขาสกาวตรงนี้ใช่แต่รู้แล้วเหรอว่าถ้าหากว่าทีมกะทไทยส่งคู่เซ็นเตอร์คู่เดิมลงเนี่ยเขาไปหาเราแน่ใช่คืออย่างเอเลียสอย่างเงี้ยตัวสูงใหญ่ไงแต่ว่าลูกอากาศเขาได้แต่ว่าการออกบอลด้วยเท้าเงี้ยมันก็จะนิดหนึ่ง ใช่นะครับคือเอชีเอเองเนี่ยต้องการแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้นะครับการรับส่งบอลเนี่ยต้องชัวร์กว่าเดิมครับแล้วเรื่องพละกําลังเนี่ยก็ต้องดีกว่าเดิมด้วยเพราะเราเจอกับคู่ต่อสู้ที่เลเวลเหนือกว่าคีกีสถานอย่างโอมานนะครับค่ะหลังจากการซ้อมเสร็จเนี่ยนะครับพีระบดลชำรัศมีนะครับกองกลางทีมชาติไทยที่เกมแรกเนี่ยเล่นได้ดีนะแต่ว่าในครึ่งหลังเนี่ยเจ็บจนต้องตัวออกไปเสียวๆเหมือนกันจะได้ลงไหมเนี่ยใช่นะครับคือ ล่าสุดเนี่ยยังคงแยกซ้อมนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่เท้านะเนี่ยเออะน,นะฮะนะพีระดนนะครับซึ่งเจ้านิวพีระดอนนะครับก็ได้ลกล่าวว่าขอบุญโค้ชให้โอกาสลงได้เป็นจริงตั้งแต่เกมแรกนะครับการได้ทํางานกับอิชิตั้งแต่สมุดประการก็พยายามเรียนรู้สิ่งดีๆจากเขาแผนการเล่นใหม่ต่างๆนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยเป็นวิวคู่กลางกับเวเลเทพป้อมพันไงมันก็ทําให้เออ พอลงไปเล่นปุ๊บเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนรู้นนกับวีรเทพด้วยนะครับว่า<ช>จะเล่นอย่างไรถึงจะลงตัวภายใต้แทคติกข,ของมาซาทาดะอิชินะครับ,รบซึ่งเจ้านิวเลยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเล่นกับน้องเตอร์เนี่ยนะฮะตั้งแต่มัยอยู่จุฬาแล้วนะก็เลยรู้ใจไงเออเรารู้ใจกันนะครับทีน<ช>ี้ร,รองกาวอีกนะครับว่าเกมกับโอมานทุกคนต้องการสามแต้มนะเพื่อโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ดูเทปการเล่นของโอมานเนี่ยทำให้รู้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากแล้วก็ พวกเราต้องกลับมาทําการบ้านกันอย่างหนักนะครับซึ่งการเล่นกองกลางของตนเองเนี่ยโค้ชก็อยากให้เล่นไม่เชิงกองกลางคู่กันนะแต่มันมีราย,รายละเอียดมากกว่านั้นต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้ววิ่งไล่บอลให้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆภายใต้การเล่นของมาซาดะอิชิคือจะไม่ปักตรงกลางไงก็อาจจะต้องมีการเคลื่อนที่เยอะหน่อยใช่นะครับ ส่วนมาซาทาดะอิชิอินะครับก็กล่าวหลังจากการนํานักเตะช้างศึกซ้อมเสร็จนะครับว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนบอลชาไทยที่เชียร์อยู่ในประเทศไทยและก็มาเชียร์ที่สนามน,นะครับที่สําคัญเนี่ยทราบมาว่าจะมีแฟนบอลมีแฟนบอลจากประเทศไทยเนี่ยตามมาเชียร์ถึงกาตารม,มากมายมเกมแรกที่เอาชนะคีกีสฐานได้2ต่อศนเนี่ย ก็เพราะว่ากำลังใจจากแฟนบอลนะให้เครดิตแฟนบอลด้วยยูเฟนยูเฟนเออะอันนี้กูซื้อคาชมาแอนเลอร์ชุดแชมป์เจลีกเมื่อปี2016เนี่ยนะครับกล่าวปิดท้ายอีกว่านักฟุตบอลของเราทำงานกันอย่างหนักจนสามารถเก็บชัยชนะในเกมที่ผ่านมาได้แน่นอนว่าเกมที่เหลือกับอมานกับซาดิอาระเบียนักฟุตบอลของเราจะสามารถช่วยกันทำได้ตามเป้าหมายเช่นกันฝากทุกคนเป็นกำลังใจได้เชียร์พวกเราด้วยนะครับทีมชาติไทยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะซ้อมอีก2วันนะก็คือ วันนี้นนแล้วก็วันรุ่งนี้ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยคิดว่าน่าจะซักซ้อมในเรื่องของการเติลเข้มแทคนิคที่จะเอาไปใช่กับอุมานเป็นหลักคงจะไปซ้อมอย่างหนักแล้วละ<ช>่ะนะครับก็ต้องมีช่วงพักบ้างหน่อยนึงเพื่อไปปลดปล่อยพลังงานอย่างเต็มที่ในแมตช์แข่งขันจริงใช่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมผมเคยเคยบอกในรายการนี้เป็นแล้วล่ะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับผมอยากจะให้ทางทางการกีฬาแห่งประเทศไทยในในส่งทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่าเป็นเพื่อเอาหมอนวด นะฮะนักกายภาพบำบัดน่ะไปไปช่วยเสริมสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทีมฟุตบอลเนี่ยโอ้โหทีมนึงมันยีคนเนี่ยมันเยอะอะ <anime> นะฮะบางคนเนี่ยโอ้โหแบบว่ามีปัญหาโน่นนนี้นั่น,น,นช่วยกันนวดเฟ้นหรือว่ามีทีมทีมแพทย์ในการที่จะรักษาพยาบาลแก้อา,อาการเจ็บป่วยหรือว่าเจ็บปวดอะไรเนี่ยนะถ้าหากว่าถ้าทำได้ตรงจุดเนี้ยเราร่วมด้วยช่วยกันนะมันจะทำให้ทีมเนี่ยมีมีความสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิมใช่นะบาตรตรงนี้แหละ ใช่ใช่แต่ว่าที่สาคัญก็ต้องฟิตนั่นแหละต้อแรลงต้องฟิตนะฮะคือระดับนี้นะคือไม่ฟิตไม่ได้ระดับเอเชียนครับนะครับก็เนี่ยแหละแต่ทีอระดับเอเชียเทั้งนั้นเลยยอดทีมท่านั้นเลยอยากเห็นน่ะอยากเห็นวันอาทิตย์นี้อ่ะอยากเห็นแบบว่าสุภชัยเต้นท่าอื่นบ้างอะดาวติกก็เป็นสูด้าจอมแดนส์นะครับแดนส์ไปแล้วสองครั้งตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องอะไรนะคิดอย่างเดียวว่าเอะจะเต้นท่าไหนดี เออนะอ่เอเชียนคัพเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้นะไปดูผลนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเมื่อวานนี้มีเตะกัน3คู่นะครับออสเตรเลียชนะเซีเรียไป1นึอศูนย์อินเดียแพ้อุสเปกิสถาานรไปหน่ต่อ3ูนนคี่เตลีนะเียรเีไปนึ่งู่นอนดียอสเตลุ่มนะซียรเยไต่อศูนย์อเสีอ1เตัว1ี่นียมาเหลือ10คนด้วยนะครับแต่ว่ากูยังคงรักษาสกอร หนึ่งต่อหนึ่งจะจบการแข่งขันนะครับกะยันเสมอกันได้ใช่นะครับส่วนในวันนี้นะครับมี3คู่นะครับเป็นเกมในกลุ่มดีลลวก็กลุ่มซีมนะครับ เอออรักเจอกับญี่ปุ่นนะครับคู่นี้ใครชนะเข้ารอบเลยนะครับน่าจะมันเลยนะใช่น่าจะสนุกเลยทีเดียวนะครับส่วนในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับอาเซียนดาร์บี้แะครับไม่รู้ว่าแฟนบอลชาวไทยจะเชียร์ทีมไหนมากกว่ากันดีนะครับเวียดนามนะครับกับอินโดนีเซียนะครับนัดแรกแพ้มาทั้งคู่นะเอนี่นี้ใครแพ้แล้วเราก็โอ้โหโอกาสกลับบ้านมีสูงสูงเลยใช่นะครับเตกันไฟแลบแน่นอนคู่เนี้ยใช่ค่ะอืมนะฮะ ในขณะที่เที่ยงคืนครึ่งนะครับเป็นเกมในกลุ่มซีนะครับฮ่องกงจะกับอิหร่รานนะครับฮ่องกงนัดแรกให้ดูอีมานะครับสุดอิหร่รานเนี่ยนัดแรกนยเอาแล้วก็เอาชนะปาเลสไตน์มาได้นะครับอืมก็รอติดตามชมนะคะโดยเฉพาะสามทุกครึ่งเนี่ยโหนะเวียดนามอินโดเวียดนามไม่เกมก็ดีด้วยนะตร<ช>งหลังๆอ่ะคุณปลักเอ่อพิมพ์ให้ข้อมูลมาครับว่าวันนี้เวียดนามอินโดเนี่ยผู้ตัดสินศิวกรภูอุดม นะครับแล้วก็ผู้ตัดสินฟู่หมิงจากจีนเนี่ยนั่งห้อง VR นะครับเตาโคดนั่งห้อง VR เป็นเป็นแบบที่4ี่4นะนะใช่ยกาใช่มเขาเนี่นี่เขามีการคาดการณ์11ตัวจริงนะฮะในเกมที่ไทยจะเจอกับโอมานนะครับประตูยังเหมือนเดิมนละยังเป็นปฏิวัติคำใหม่ซึ่งเล่นในเกมแรกเนี่ยได้รับคำชมเยอะมากในการออกบอลแล้วมันได้เปรี่ยนว่ายี้ก็โอเคเลยและสามารถที่จะรักษากรินชีได้ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยดูจากรายชื่อผู้เล่นนะอันนี้คือเป็นตำแหน่งเดียวกับแมตช์แรกแค่ทุกตำแหน่งม,มันมีเพียงแค่ตำแหน่งกองกลางที่เปลี่ยนจากพิรลดน็ปสารัฐ<ช><ช>นะครับอันเนี้ยทีมงานของเราเนี่ยไปสืบท่ามาว่าพิรดนเองอาจจะไม่เต็มร้อยหรือเปล่าแต่ไม่ได้ใจได<ช>้ <นะ S 2> คืออาจจะได้ลงแต่ มาเป็นตัวเติมตัวสำรองก่อนแล้วก็มาช่วงหลังๆห,หรือเปล่าไงคือที่มาของเรานี่ยก็จัดเผื่อไว้ไงถ้าหากว่าพิรดลหายเนี่ผมเชื่อว่าพิรอดลน,น่าจะลงเล่นแทนสารัฐก็เป<า>็นไปได้ฮะคือแหช์แรกเนี่ยมันดีอยู่แล้ว มันมันไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายมาลโงโทแค่ทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะพี่แบนนะใช่นะใ,<ช>ในแต่ละคนก็ก็คงจะรู้แล้ว่าเล่นเกมแรกมามันมันพลาดตรงจุดไหนมีข้อบอกพร่องอ,อะไรแล้วมผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องพยายามทําตรงจุดเนี่ยให้มันใ,ให้มันดีข,นขึ้นกว่าเดิมในเกมที่อ<ช>2อนะครับ<ช>อย่างเอเดนดอรล็อเนี่ยถ้าว่าการออกบอลดูว่ามีปัญหาใช่ไหมเขาก็ต้องแก้แล้วเฮ้ยเกมแรกเราพลาดตรงนี้นี่หว่าเกมที่สองเราจะพลาดตรงนี้ไม่ได้อีกแล้วเราต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ใช่ใช่ใช่ค่ะน่าจะแบบว่าศึกษาจากเกมเดิมๆแล้วก็ดูรูปแบบของผู้ต่อสู้แล้วด้วยแหละใช่นะครับก็ต้องดูว่าในวันอาทิตย์นี้นะครับเราจะยังคงส่งเซเบผู้เล่นชุดจากชุดเดิมเป็นหลักเหมือนกับกราฟิกที่ขึ้นมาหรือเปล่าใช่นะครับก็ต้องติดตามดูกันต่อไปใช่ก็เสี่ยกันเยอะๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ถ้าเราชนะทั้รอบเลยนะเออนะฮะก็จะมีสถติใหม่ด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสองเกมแรก เรายังไม่เคยชนะทั้งสองเกมเลยออเอาแค่ว่าเกมแรกชนะมาเนี่ทุกคนก็โอ้โหกรี๊ดสลบแล้วว่าดีใจพร้อบเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬาเดลี่พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา12นาฬิกาเป็นต้นไปติดตามได้ทาง y o u t u b e Facebook สยามสปอร์ตและ YouTube สยามกีฬา